นอกใจ เอ๊ะ ฉัน บอกไปแล้วสินะว่าจะไม่ยอมยกโทษให้กับการนอกใจ อะไรกัน ฮะ อะไรเนี่ย สวัสดีครับผมนะ Flyingseal ที่มองว่าการโหลด save ไปเลือก route คนอื่นเนี่ยไม่ใช่การนอกใจครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Uwaki wo barenai you ni suru geemu หรือถ้าเกิดแปลเป็นไทยนะครับ เกมที่จะต้องทำให้การที่เราไปนอกใจเนี่ยความไม่แตก เท่าที่ผมไปอ่านเนื้อเรื่องย่อมานะครับ ก็คือดูเหมือนน้องนางเอกอะครับ จะเป็นคนที่ใจดีมากๆ แล้วก็คือจะยกโทษให้กับแทบทุกเรื่องเลย ยกเว้นเรื่องการนอกใจ แล้วตัวเอกหรือก็คือเราเนี่ยไปนอกใจเข้าซะแหละ เพราะงั้นเราต้องทำให้ความไม่แตก เอาละครับงั้นก็เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับ ว่าตัวเอกเราจะทำยังไง มันจะมีเท่าที่ดูเหมือนจะมีหลายฉากจบเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะไป ใส่แล้วซะด้วยสิ ความแตกแล้วหรือเปล่านะ โกรธแล้วหรือเปล่านะ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวก เอ๊ะ ค่อนข้างที่จะสะดวกซะด้วยสิ ไม่ค่อยอยากปล่อยมือไปเลย เดี๋ยวไม่ถึงน้องนางเอกคนเมื่อกี้เหรอที่ว่าสะดวก เอ๊ะ เพลงนี่มันเฮียดีวะ เอาเถอะ ไปขอโทษอย่างเคยก็พอแล้วเหรอมั้ง ง่ายจะตาย ง่ายจะตาย โอ้โหมันดูถูกนางเอกหน้ารูเลยนี่หว่า นี่เคียวกะเปิดทีซี่กี่โมงแล้วเนี่ย เคียวกะ บูนั่นใครเหรอคะ ฉันไงฉันไง ก็ติดต่อไปแล้วนี่นา ค่ะค่ะก่อนอื่นก็ขึ้นมาก่อนสิโกรธหรือเปล่านะโกรธหรือเปล่านี่น่าจะดึกนี่คือดึกแค่ไหนนะ โทษทีโทษทีแบบว่ารุ่นพี่เขาขอมาก็เลยปฏิเสธไม่ได้เนี่ยนะ เรื่องนั้นเนี่ยฉันได้ยินมาแล้วนะ แต่ไม่เห็นรู้เลยว่าจะกลับดึก มันไม่มีโอกาสที่จะหนีออกมานี่นา โธ่บอกว่าจะไม่กินข้าวเย็นแท้ๆอุตส่าห์รอนะโอ้โห ความรู้สึกของการคนที่ต้องรอกินข้าวเย็นแล้วคนคนนั้นไม่โผล่มาเนี่ย อย่างน้อยบอกหน่อยไม่ได้เหรอว่าจะกลับช้า ผมแซด โทษทีแบบว่าขอโทษจริงๆนะโธ่ทำแบบนี้ตั้งหลายสิบครั้งแล้วฮะ หลายสิบครั้งแล้วเหรอ น้องน้องอย่าให้อภัยมันเลยคนเนี้ยจัดการมันเถอะ ข้าวก็เย็นหมดแล้วด้วยนะฉันเองก็หิวด้วยโอ้น้องอุตส่าห์รอน้อง ตั้งใจว่าจะมาปรึกษาเรื่องการอยู่ด้วยกันแท้ๆเรื่องนั้นก็ไว้คราวหน้านะเอ๊ะไอหมอนี่มันไม่กะจะคบจริงจังนี่หว่าใช่ไหม โธ่พูดแบบนั้นอีกแล้ว เรื่องเงินที่สำรองจ่ายไปก่อนสำหรับการย้ายบ้านเองก็พูดให้มันคลุมเครือด้วยเอ๊ะหมายความว่าผู้หญิงจ่ายเงินให้ก่อนไปแล้วเหรอ นี้หายโกรธเถอะหน้าเดี๋ยววันหยุดคราวหน้าจะไปที่ที่ชอบด้วยนะ เดี๋ยวนี่มันการใช้ชีวิตแบบ <laughs> เกาะผู้หญิงกินหรือเปล่าเนี่ย โธ่ทำแบบนั้นอีกแล้วอ๋อนั่นมันอ๋อมือถือมามือถือมาพระเอกใช่ไหมพระเอกใช่ไหม นั่นมันมือถือไม่ใช่หรอดังอยู่ตลอดเลยนะแงะบอกไปแล้วแท้ๆว่าอย่าเพิ่งติดต่อมา อ๋อก็น่าจะรุ่นพี่ไม่ใช่หรอก็เห็นพูดว่าอยากจะดื่มด้วยกันอีกด้วยสิ ไม่รับหรอ ก็ถ้าเกิดถูกบอกว่าให้กลับมาอีกจะปฏิเสธก็ยุ่งยากเลยนะ ก็อาจจะไม่ใช่รุ่นพี่ก็ได้นี่นา ก็ดูจากจังหวะแล้วมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนี่นะเริ่มมีแบบน่าจะมีตัวเลือกให้เราหรือเปล่านะ อาจจะเป็นธุระเรื่องอื่นที่สำคัญก็ได้นะ แค่ไปยืนยันก็ได้ไม่ใช่เหรอ อันนี้ไงมาแล้วตัวแล้วโอ้โหมันขึ้นเพลงเลยอ่ะ ยืนยันไม่ยืนยัน ถ้าเกิดยืนยันมีความรู้สึกว่าจะสวยไม่ยืนยัน ไม่ดีกว่านะคือตอนนี้ฉันอยู่กับเธอด้วยสิ ถ้างั้นขอยืมมือถือหน่อย เอ๊ะ ฝากเอาไว้นะฉันน่ะสำคัญกว่าใช่ไหมล่ะ เรื่องนั้นมันก็เรื่องนั้นแต่ว่าเรื่องนี้มันก็เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกันนะ ชื่อของผู้หญิงสินะ ฉันพูดไว้แล้วสินะว่าจะไม่ยกโทษให้กับการนอกใจ ขอโทษ ว้าเกี่ยวกับยกโทษได้นะ เดี๋ยวเอามือถือทุบเดี๋ยวเลือดทะลักอ่ะ อันนี้ว่าถือเป็น horror หรือเปล่านะ หลายสัปดาห์ให้หลัง ก็ประมาณหน่อยๆเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอมั้ง ชุดไม่ได้ยับสินะดีละ ค่ะเปิดอยู่นะตอนนี้ เอ๊ะ ไม่เป็นไรเหรอได้เหรออู้เชิญเลย เย็นจังเลย ข้างนอกยังร้อนอยู่ใช่ไหมล่ะมีเครื่องดื่มเย็นๆอยู่นะเอ๊ะเดี๋ยวหมายความว่าแค่โดนมือถือทุบไปเฉยเหรอ น้องโกรธแค่นั้นเองเหรอเอ๊ะ จริงดิช่วยได้มากเลยนะ ยังคบกันอยู่เหรอ งานคงจะเหนื่อยสินะเอาแสดงว่าตัวเอกทำงานแล้วสินะครับเอาชาไหมหรือว่ากินกาแฟดีล่ะเอากาแฟดีกว่านะโอเค มีอะไรเหรอ ได้กลิ่นอะไรบางอย่างนะ กลิ่น จากตรงนี้อะหัว เฮ้ย ผึด เดี๋ยวก่อนคือมันจักกะจี้หรือเปล่านะกลิ่นของน้ำหอมชั้นต่ำโอ้ หมายความคืออาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะเอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ยกลิ่นมันติดมาจากที่ไหนนะ ในรถไฟฟ้ากลิ่นของตัวเอง ในรถไฟฟ้า ก็มันน่าจะติดจากรถไฟฟ้าไม่ใช่เหรอค่อนข้างที่จะคนแน่นเลยนะ ไม่ใช่เอ๊ะ ต่อให้คนแน่นรถไฟฟ้ากลิ่นมันก็ไม่ติดมาที่คอเสื้อหรอกนะ แต่ว่านอกจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้แล้วด้วยสิ ฉันบอกไว้แล้วสินะว่าจะไม่ยกโทษให้กับการนอกใจเท่านั้น โดนบีบคอ <laughs> ทำไมมันดูน่ารักอะทำไมอะ หลายวันให้หลัง อะไรแบบนี้มันแปลกหรือเปล่านะแต่ก็มาแล้วด้วยสิ เข้ามาเลยเข้ามาเลย เอ้น้องถึงจะบอกว่าไม่ยกโทษให้ยังไงแต่น้องก็ยังคบอยู่เหรอ เดี๋ยวจะรับกระเป๋าให้นะเหนื่อยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเจ้านี่ เอ๊ะช่อดอกไม้เหรอสวยจังเลยแต่จู่ๆทำไมเหรอเรื่องนั้น ซ้ายขอบคุณขวาความรัก ขอบคุณกับความรักเหรอเอาขอบคุณแล้วกัน เป็นคำขอบคุณน่ะเอ๊ะ ของแบบนี้มันเป็นครั้งแรกก็เลยเขินนะ ฉันเองก็ได้รับเป็นครั้งแรกเหมือนกันก็เขินจัง งั้นเหรอ ขอบคุณนะเดี๋ยวข้างๆตัวน้องมาเขียนว่า success น่าจะมาจากคำว่า success ภาษาอังกฤษหรือเปล่านะครับขอบคุณนะ หลายวันให้หลัง ก็ถึงจะไม่รู้ความชอบก็เถิดแต่ว่าคงได้หรือเปล่านะดีละ เอาละครับกดออกอ้าวเข้ามาเลย เอ๊ะคราวนี้อะไรอ่ะ เป็นอะไรไปเหรอทำหน้าประหม่ามากเลยนะ งั้นเหรอโอ้แปลกจังเลย นี่ไปแวะที่ร้านสะดวกซื้อมาก็เลยซื้อขนมมาน่ะ จริงเหรอดีใจจังซื้ออะไรมานะของหวาน ของเค็ม ผู้หญิงก็ต้องชอบของหวานดิวะของหวานของหวานที่เพิ่งออกมาใหม่เนี่ย รู้สนใจจากโฆษณาก็มากินด้วยกัน ฉันไม่ชอบของหวานแท้ๆ โอ้เอ๊ะ แล้วไปจำผิดกับผู้หญิงคนไหนที่ชอบของหวานเหรอ เดี๋ยวก่อนคือไม่ใช่แบบนั้นนะ นอกใจเอ๊ะ ฉัน บอกไปแล้วสินะว่าจะไม่ยอมยกโทษให้กับการนอกใจ อะไรกัน ฮะ อะไรเนี่ย อะไรขาด หลายวันให้หลังยังจะกลับมาหาอีกเหรอ ยินดีต้อนรับยังจะกลับมาหาอีกเหรอ อาบน้ำไหมหรือว่าจะกินข้าวหรือว่า เคียวกะกินข้าวกินข้าว <laughs> ไม่สนใจฉันเลยเหรอ นอกใจใช่ไหมล่ะ น้องน่ารักอะ หลายสัปดาห์ให้ล่ะ <laughs> ในที่สุดก็มาถึงแล้วนี่น่ะคงจะถูกต้อง อ้าวเชิญเลยเชิญเลย คราวนี้อะไรอ่ะคราวนี้อะไรอีกอ่ะยินดีต้อนรับนะเคียวกะ จู่ๆมีอะไรเหรอเธอ จำผู้ชายคนนี้ได้หรือเปล่าเอ๊ะ นี่เนี่ยเป็นเพื่อนของฉันน่ะแต่ว่าเขาหายตัวไปแล้ว งั้นเหรอขอดูหน่อยสิ เป็นคนที่ไม่รู้จักนะงั้นเหรอเจ้านี่น่ะดูเหมือนจะบอกว่าไปเจอคนดีๆในแอปหาคู่นะเอ๊ะเดี๋ยวนะคือผมสงสัยจังตรงที่มันไม่บอกว่าตัวเอกชื่ออะไรอย่างเงี้ยอย่าบอกนะว่าทุกครั้งที่นอกใจแล้วมันจะเบี้ยงกันไปหมดแล้วอ่ะแล้วคือมาตามหาเพราะว่ามันมาตามหากับน้องนางเอกด้วยครับใช่ป่ะเนี่ย เจ้านั่นพูดว่าจะไปหาคนที่ชื่อเคียวกะแล้วก็ออกไปเลยนะ หลังจากนั้นก็ไม่ติดต่อมาเลยตายจริงปะเนี่ย หลังจากนั้นฉันก็ไปไล่เจอคนที่ชื่อคุณเคียวกะแล้วก็ไปถามน่ะเอ๊ะลำบากแย่เลยเป็นห่วงจังเนาะ ไปปรึกษาตำรวจมาหรือยังเหรอยังเลยน่ะก็เป็นพวกที่แบบจู่ๆชอบออกไปเดินทางด้วยนะนอกจากฉันแล้วไม่มีใครเป็นห่วงเลยเดี๋ยวถ้าเกิดไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนนี้นี่จะถูกฆ่าด้วยหรือเปล่าเนี่ย งั้นเหรอเดี๋ยวน้องคิดอะไรอยู่แต่ว่าคุณน่ะรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีงั้นเหรอก็นั่นสินะตอนนี้ในอกมันก็แบบเอะอะไปหมดเลยลางสังหรณ์อาจจะถูกแล้วก็ได้ ตัวสั่นด้วยหน้าเองก็หน้าซีดเลยนะเอ๊ะทำไมกันนะเหงื่อมันไหลไม่หยุดเลยเป็นอะไรหรือเปล่า ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนะที่แบบมันมีสัมผัสทางด้านวิญญาณแปลกๆแล้วก็บางทีมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเนาะอย่าบอกนะว่าน้องไม่ใช่คนด้วย อาจจะรู้แล้วก็ได้ที่นี่มันมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะห้องด้านใน นั่นมันที่ครัวหรือเปล่านะมันมีรอยดำๆอยู่เต็มไปหมดเลยตาน้องตาน้อง ฮ่างที่สืบเสาะตัวฉันเนี่ยมาเป็นการกลบเกลื่อนเรื่องของตัวเองใช่ไหมล่ะพยายามจะควบคุมฉันอยู่งั้นเหรอเอ๊ะพูดอะไรน่ะ ตั้งใจว่าจะตีเนียนทำเป็นว่าไม่เคยเกิดขึ้นน้องเป็นวิญญาณจริงเปล่าวะเนี่ย วิธีกลบเกลื่อนมันเริ่มที่จะเก่งขึ้นแล้วนะ การนอกใจน่ะจะไม่ยกโทษให้ เคียวกะ กับคนที่หัวไวเนี่ยคงจะรู้หรือเปล่านะรู้เรื่องอะไรกลิ่นก็หอมซะด้วยสิก็ไม่อยากลบไปทั้งหมดอยู่หรอก แต่เท่านี้เธอเองก็นอกใจไม่ได้แล้วสินะ ฉากจบสี่ กลิ่นของเลือด เอ๊ะ มันมีตัวเลือกที่จะแบบไปฉากจบอื่นด้วยเหรอครับผมก็สงสัยเลยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองกลับมาแล้วก็จะข้ามไปที่ตัวเลือกเลยเนาะแล้วก็จะลองเลือกตัวเลือกที่ไม่เหมือนครั้งที่แล้วดูครั้งที่เราเลือกไม่ยืนยันเนาะครั้งนี้เราลองยืนยันดู ใครเหรอ ไม่รู้จักชื่อนี้เลย นี่โถอย่ามองสิมันเป็นความเป็นส่วนตัวนะ นี่ใครเหรอผู้หญิงใช่ไหมนะฮะ ก็เป็นรุ่นพี่ผู้หญิงที่บอกว่ามีเรื่องอยากจะปรึกษาน่ะนะ จะยืนยันกับรุ่นพี่นะว่ามีผู้หญิงคนไหนที่ทำตาอ่อยใส่คนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า คือ ฉันน่ะ มีแค่การนอกใจเท่านั้นแหละที่จะไม่ยกโทษให้ ก็ขอโทษ โดนต่อยหัวหลุด ว้าเขียวไก่ยกโทษให้ด้วย คือถึงภาพมันจะน่ารักอะครับแต่ว่าจริงๆ มันดุอะ เอ๊ะอันนี้ก็คือเหมือนเดิมเหมือนเดิมน่าจะเป็นตัวเลือกเหมือนเดิมงั้นก็ไปตรงคำตอบเลยเนาะไป skip ตรงนี้อ๋อกลิ่นเนาะกลิ่นกลิ่นของตัวเอง มันเป็นกลิ่นที่ฉันใช้เองน่ะเป็นคนที่ใช้น้ำหอมด้วยเหรอเป็นของเหลือจากของสมนาคุณน่ะนะก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยลองใช้ดูน่ะ ถ้าเกิดกลิ่นมันแปลกก็จะเลิกใช้แล้วล่ะ ก็ไอ้นั่นไงที่มันเป็นอันเล็กๆเหมือนของทดลองน่ะอ๋อจริงด้วยเอ๊ะตอบถูกเหรอ ที่จะพยายามทำตัวให้มันดูดีนี่มันล้มเหลวหรือเปล่านะ อะไรกันขอโทษนะที่ฉันพูดอะไรแปลกๆนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร แต่ว่าพยายามจะทำตัวดูดีกับฉันงั้นสินะฮูฮู สำเร็จสำเร็จสำเร็จขอบคุณนะ สำเร็จน้องน่ารักเอ๊ะแสดงว่าถ้าเกิดฉากจบที่เหลือมันต้องเป็นตอบให้ถูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับให้มัน success อะ เอาล่ะคราวนี้ตอบความรักไป คือนี่มันเป็นการแสดงความรักน่ะเอ๊ะ จู่ๆมันไม่แปลกเหรอมันผิดธรรมชาติเกินไปแล้วนะ ก็จริงอยู่นะที่มันจู่ๆทำแล้วมันแปลก แปลกน่าสงสัยไปทำอะไรไม่ดีมาแน่ๆนอกใจเอ๊ะ ฉันบอกไว้แล้วสินะว่าจะไม่ยกโทษให้กับการนอกใจ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาดอกไม้มาเสียบตูดด้วยเหรอ อ๋อชอบดอกไม้ก็เลยเอาดอกไม้มาเสียบตูดเนาะหลายวันให้หลัง ก็คือมันมีล้มเหลวกับสำเร็จ ไม่ชอบของหวานไม่ชอบของหวานเค็มเค็มเค็มเอาของเค็มไป มันฝรั่งทอดแถมยังเป็นรสที่ชอบด้วย โล่งอกไปทีก็ไม่รู้นะว่าชอบอะไร นั่นสินะพวกเราอาจจะเข้ากันได้ก็ได้ฮะฮะอันนี้สำเร็จอันนี้สำเร็จ ขอบคุณนะ หลายวันให้หลัง ยินดีต้อนรับ อาบน้ำไหมโอเคตอบเอาเคียวกะเอาเคียวกะ ว้ายแหมไว้หลังจากอาบน้ำนะเฮ้ยสำเร็จอีกแล้วแต่ว่าผมตอบล้มเหลวไปอันนึงแล้วว่าผมต้องตอบใหม่ไหมเนี่ย หลายสัปดาห์ให้หลังในที่สุดก็มาถึงแล้วที่นี่คงถูกต้องแล้ว จำผู้ชายคนนี้ได้หรือเปล่า ฉากจบเดิมครับ เอ๊ะหมายความว่าผมต้อง มันจะมีตอบไม่ถูกกับไม่ถูกเลยใช่ไหมก็ต้องแบบไม่ถูกไม่ถูกให้หมดเลยไหม อันนี้ตอบอันไหนก็เหมือนกัน โอเคแตก แตกความรักไม่ถูก แตก แตกข้าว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 แตก อะไรนะจู่ๆนี่เธอ เคยเจอผู้ชายคนนี้หรือเปล่าเอ๊ะนี่เป็นเพื่อนของฉัน เขาไปเจอกับผู้หญิงที่ชื่อเคียวกะที่ไม่รู้จักกันในแอปพลิเคชันน่ะหลังจากนั้นก็หายตัวไปเลยงั้นเหรอเหมือนกับทั้งเคยเห็นทั้งไม่เคยเอ๊ะมันเปลี่ยนไปจริงด้วยครับแสดงว่าผมเลือกถูกแล้วใช่ไหมแต่นี่เป็นรู้ที่ล้มเหลวเนาะ อย่าทำไปไม่รู้เรื่องนะวาย ฉันน่ะคอยเฝ้าดูมาตลอดแล้วก็เคยเห็นว่ามีผู้ชายหลายคนน่ะมาที่นี่ แล้วก็ไม่เคยมีใครได้ออกไปเลยจริงด้วยอะไปฆ่าทุกคนจริงด้วยอะ แบบนั้นมา stalker นี่นาน่ากลัวจังนี่ทำเป็นไม่รู้เรื่องอยู่งั้นเหรอน่ากลัวจังอย่าจ้องกันสิแล้วอยากจะทำอะไรกับฉันงั้นเหรอถ้าเกิดผ่านไป10 นาทีแล้วฉันไม่กลับไปแล้วก็พวกของฉันน่ะจะมาที่นี่เฮ้ยมีการวางแผนเอาไว้อะ แสดงว่าแบบนี้ก็หนีได้ดิ แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนั้นน่ะมันจะเกิดเรื่องใหญ่ๆขึ้นแล้วตำรวจก็จะมา เฮ้คิดเอาไว้ดีด้วยงั้นสินะ มันจะต้องมีหลักฐานอะไรแน่ๆเธอน่ะหนีไม่ได้แล้วนะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็ดีเนาะเอ๊ะ น้องมีวางแผนอะไรไว้งั้นเหรอ ว่าไงนะน่ะนี่ทำอะไรน่ะ อะ วายเอ๊ะเอ๊ะ ผ่านไป10 นาทีแล้วนะที่นี่มันจริงๆเอ๊ะเพื่อน A เดี๋ยวเพื่อน B เอ๊ะเอ๊ะ ช่วยด้วยค่ะจู่ๆฉันก็ถูกจู่โจมเอ๊ะเดี๋ยวมันจะป้ายความผิดอ่ะ เฮ้ยนี่มันหมายความยังไงเนี่ย นี่แกทำอะไรกับเด็กผู้หญิงน่ารักแบบนี้เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้นไอ้รอยยิ้มนั่น ไม่ใช่พวกนายข้างหลัง โธ่ไม่ได้นะที่นี่น่ะเป็นห้องสำหรับคนสองคนเท่านั้นนะ ถ้าอย่างนั้น จะขอลงโทษเธอด้วย โอ้ โธ่ทางเข้ามันเลอะไปหมดแล้วเนี่ย จู่ๆก็มากันเต็มไปหมดเลย แบบนี้อาจถูกเขาสงสัยว่านอกใจเอาก็ได้นี่นะเอ๊ะหมายความว่าตัวนางเอกเองก็นอกใจ แต่พยายามทำให้ไม่นอกใจด้วยการฆ่าทุกคนเหรอไอ้เชี่ยลึกล้ำลึก แล้วไอ้พวกผู้ชายพวกนี้ก็นอกใจนางเอกก็นอกใจทุกคนนอกใจ ผมก็นอกใจคนดูก็นอกใจเหมือนกัน ฮะ ไม่อยากถูกเข้าใจผิดเลยนะต้องทำให้สะอาดซะแล้วสิ ห้องมันก็ชักจะแคบขึ้นมาแล้วด้วยสิจังหวะนี้ควรที่จะคิดเรื่องการย้ายแล้วหรือเปล่านะอ๋อที่มีเรื่องการย้ายตอนแรกก็เพราะอย่างนี้หรือเปล่าอะ ฮะ เขาเองถ้าเกิดเห็นแต่วิวเดิมๆก็คงเบื่อด้วยสิเอาแบบนั้นดีกว่าเอ๊ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ไม่ยกโทษให้กับการนอกใจหรอกนะ เอ๊ะฉากจบที่สองที่อื่นโหซูมหน้าด้วยอ่ะ จะเบอร์ก็เหอะ ไอ้คราวนี้ งั้นคราวนี้ต้องตอบให้ถูกให้หมดใช่ไหม ไป แต่ตัวเลือกแรกมันจะตอบอันไหนมันก็ผิดใช่ไหมอะครับ แต่ success ต้องเป็นของเปรี้ยวต้องเป็นเคียวกะว่าแต่อันต่อไปนี่เราหรือเปล่านะ อุ๊ยก็ผิด เดี๋ยวบทพูดไม่มีอะไรเปลี่ยนไปใช่ไหมถึงแล้วที่นี่คงถูกต้องแล้วเคียวกะมีอะไรน่ะเธอ จำผู้ชายคนนี้ได้หรือเปล่าเอ๊ะ นี่น่ะคือผู้ชายที่เธอเคยมีความสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมคุณคือคุณนักสืบเหรอใช่แล้วคราวนี้นักสืบบุกถึงบ้านเลยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการตอบถูกอะ ใช่แล้วก่อนอื่นน่ะฉันอยากจะปล่อยให้เธอพูดก่อน เอ๊ะตำรวจมาใช้แอปหาคู่แบบนี้มันเกินไปไม่ใช่หรอ?
เพราะไม่รู้ที่อยู่ของเธอที่เป็นคนอ้างอิงที่สำคัญ ก็เลยตามหาหน้าดูเลยนะ เอ๊ะ คนอ้างอิงสำคัญหมายความว่ายังไงน่ะ ก็เขาน่ะไม่ค่อยแนะนำฉันให้กับเพื่อนนี่นะเอ๊ะ ก็คงจะรู้แค่ชื่อใช่ไหมล่ะ ฉันน่ะรู้แล้วว่าผู้หญิงที่มีชื่อนั้นน่ะ เชฟหาคู่ทยอยทักไปหาผู้ชายที่คล้ายกับคนที่หายตัวไป ก็มันไม่ถนัดกับการหลอกด้วยโปรไฟล์นะเอ๊ะ นี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย จะว่าโกหกไม่เป็นได้ไหมนะ มันซื่อตรงกับจิตใจน่ะ ฉันได้รับคำให้การจากหลายคนมาในช่วงหลายสัปดาห์นี้แล้ว ได้ยินว่าไม่ได้คบกันแท้ๆแต่กลับถูกสืบสอบว่านอกใจหรือเปล่า เอ๊ะ หมายความว่าไอ้พวกผู้ชายที่มาที่เนี่ย แล้วตอบคำถามแล้วรอดไปได้ ก็คือให้การว่าถูกสืบสอบว่านอกใจหรือเปล่า โดยผู้หญิงคนนี้ แล้วคือรอดมาได้หลายคนก็เลยมีคำให้การหลายคำนักสืบก็เลยมาถึงที่นี่เหรอ ก็การนอกใจน่ะมันยกโทษให้ไม่ได้นี่นะ ก็เลยสงสัยว่ามีความผิดอื่นอะไรหรือเปล่า พวกเขากับคนที่เธอมีความสัมพันธ์ด้วยมันไม่เกี่ยวกันไม่ใช่เหรอ งั้นเหรอ ก็อาจจะใช่แบบนั้นก็ได้ แต่เขาน่ะไม่พูดด้วยแล้วนี่นา ก็ประมาณว่าตัวแทนแบบนั้นหรือเปล่านะ แต่ว่างั้นเหรอ การใช้ชีวิตกับเขาจบลงแล้วสินะ ใช้ชีวิตร่วมกัน เขาอยู่ในห้องด้านในน่ะ แต่มีแต่หัวเท่านั้นที่อยู่ในตู้เย็น ครับคือแฟนตายไปแล้วแล้ว หาคนอื่นมาแทน เพื่อที่จะให้เป็นแฟนตัวแทน ชีตเพราะว่าไอ้แฟนคนแรกคนนั้นนอกใจเหรอ แล้วคนนี้นักสืบก็สืบมาตามเจอ แต่ก็ไม่ได้สภาพสวยนักหรอกนะ ทำไมถึงแบบนั้น ก็ฉันน่ะ ไม่ยกโทษให้กับการนอกใจเท่านั้นนี่นา นอกจากนั้นน่ะไม่ว่าอะไรก็จะยกโทษให้ แต่นอกใจน่ะไม่ได้นะ ยกโทษให้ไม่ได้ เพราะอย่างนั้นก็เลยแค่ให้ทำตัวดีๆนะ แต่พอเป็นแบบนั้นแล้วก็ไม่พูดอะไรเลย ก็เลยตัดสินใจจะหาตัวแทนมานะชีดกลัวแล้วน้องใครใช้แอปหาคู่ระวังตัวไปนะครับ แต่ว่าโลกนี้เนี่ย มีผู้ชายที่นอกใจน้อยอย่างเกินคาดเลยนะ เอ๊ะ หมายความว่าเพราะว่าเราตอบแบบให้มันขึ้น success นะครับ น้องเลยเข้าใจว่าไม่ได้นอกใจ น้องก็เลยแบบความคิดเปลี่ยนแล้วหรือเปล่า รู้สึกเสียใจหน่อยๆจัง ก็คงไม่จำเป็นต้องพูดหรอกนะ อะไรนะจะเทศนากันเหรอ ตอนที่ฉันตามหาเธออยู่นะมีคำปรึกษามาจากคนที่ให้การด้วย เขาบอกว่าผู้หญิงที่ชื่อเคียวกะที่ตัวเองไปเจอด้วยนะดูจะมีเรื่องกลุ้มใจที่จริงจังมาก ได้คุยกันผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็เจอกันแค่ครั้งเดียว ถึงให้ช่อดอกไม้ไปแล้วจะดีใจ แต่ก็ทำตาเศร้า แล้วก็ถูกไหว้วานมาว่า ถ้าเกิดเป็นไปได้เดี๋ยวจะให้ช่วยเป็นกำลังให้ คนเมื่อตอนนั้น เห็นว่ากำลังกลุ้มใจกับการหางานอยู่ ก็เลยให้คำปรึกษาไปแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง นิสัยดีจนเกินไปเลยนะ เขาน่ะขอบคุณฉันมากเลยล่ะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าจะว่าไปแล้ว ไม่ค่อยได้ถูกใครชมเลยนะ ช่อดอกไม้น่ะไม่ต้องให้ก็ได้ แค่พูดขอบคุณให้ก็ดีใจแล้วแท้ๆนะ นี่ ถ้าเป็นแบบนั้นฉันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ ว่าไปนั่นมันสายไปแล้วเนาะ นี่ถ้าเกิดเป็นไปได้ช่วยบอกคนคนนั้นทีได้ไหม โดยที่ปิดเรื่องที่ฉันเป็นผู้หญิงเพี้ยนๆไว้น่ะ ว่าขอบคุณนะ น้องก็คือน้องยอมโดนจับใช่ไหมอะ ฉากจบเอขอบคุณนะ โอ้ยน้อง แสดงว่าไอ้คนแรกครับคนแรกคือคนที่น้องฆ่าใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นก็เลยน้องก็เลยหาตัวแทนมาเพราะว่าคนแรกครับไม่ว่าจะตอบยังไงอ่ะน้องก็ฆ่าอยู่ดีเพราะว่านอกใจแน่ๆเพราะคนบทพูดแรกมันบอกเลยว่าเป็นการนอกใจอ่ะแต่หลังจากนั้นอ่ะไม่รู้คือแค่เป็นคนที่น้องรู้จักผ่านแอปพลิเคชันแล้วน้องก็มาเจอเฉยแต่แบบคนอื่นคือไม่ได้นอกใจเลยขึ้น success หมดเลย น้องก็เลยแบบอ๋อในโลกนี้ไม่ได้มีแต่คนนอกใจเนาะ แต่ก็ฆ่าไปแล้วอ่ะ เป็นเกมที่ดีครับดีกว่าที่คิด คือตอนแรกที่ผมหยิบเกมนี้มาเล่นผมไม่ได้คิดอะไรผมไม่ได้มองไปที่ไหนเป็นพิเศษนะครับผมแค่เอ้ยเกมมันในเรื่องมันดูน่าสนใจดีอาจจะเป็นแบบเกมปัญญาอ่อนอะไรหรือเปล่านะแต่แบบเฮ้ยจบได้ดีกว่าที่คิด <laughs> เหมือนภาคนี้เจอเยอะนะเกมที่แบบคิดว่าปัญญาอ่อนแต่แบบจบดีเนี่ยเอาเป็นว่าขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมในตอนนี้อย่าลืมของฝากนะครับ บาย